ล่าสุดทุกคนขาบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รัวๆเลยทีเดียวทำเอาชาวเน็ตใส่ใจเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้โพสต์ภาพคู่กับทนายคู่ใจพร้อมกับแคปชั่นว่าความยุติธรรมและได้เช็คอินศาลอุทธรณ์ภาค 4 ที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอะไรขึ้นทุกคนขาและต่อมานะคะทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ได้มีการโพสต์หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าพร้อมกับอีโมจิฮ่าฮ่าหัวเราะแบบรัวๆเลยเรียกได้ว่างานนี้จะหัวเราะที่หลังดังกว่าได้หรือไม่อะไรยังไงทีนี้นะคะชาวเน็ตก็ใส่ใจเป็นอย่างมากว่าบอสบิ๊กเนี่ยเดินทางไปที่ศาลเนี่ยไปทำไมหรือว่าในเรื่องของคดีการฟ้องใครฟ้องกี่คนและตอนนี้คดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังทางด้านบอสบิ๊กไลฟ์สดกันค่ะว่าฟ้องใคร ฟ้องกี่คนและคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
กาแฟแต่ว่าถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวไม่ได้นอน
กินไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะใช่ถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวดีดเกิน
คุณ เอากล้องหน่อยมาทิชชูมา พี่น้องสวัสดีครับ ให้อะไรตัวข้าพี่เจ้าของห้องอะไรตัว สวัสดีนะครับอุ้ย
เหมือนสำนักประกาศข่าวอะ
จริงๆมันเหมือนอีหลีเหมือนพิธีกร
เฮ้ยจริง
สวัสดีค่ะวันนี้เรามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศกันนะคะดิฉัน
ดิฉัน
รายงานข่าวโดยใคร
ดิฉัน
เหมือนจริงๆแบบเนี่ยหนาแล้วก็สุดยอดคือ
หรอ
เออเหมือนจริง
คนรายงานข่าวแหม
เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนี่ใช่เลยนะ
เหมือนใครอ่ะนึกไม่ออก แต่คนทักเยอะเหมือนคนนั้นคนนี้เยอะมาก
ไม่เหมือนตัวเองเลยแต่เหมือน
เหมือนคนนี้
แต่ไม่เหมือนตัวเอง
คนอื่น
คนนี้คือคนไหนคนใน
ใช่ เช่นแบบยิปโซก็มีคนทักใครอีกนะ
คนที่เป็นคนในวงการใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเธอหน้าเหมือนคนนี้จังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แต่ไม่เหมือนลิตเติ้ลเลย
แต่ไม่เหมือนลิตเติ้ล
เหมือนคนอื่น
พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ วันนี้เรามาไลฟ์กันใน Facebook นะครับเพิ่งมาจากตลาดนะฮะ
ไปตลาด
ตลาดเบอร์มากวันนี้ก็ได้พา
ใส่สูทไปตลาด
ทนายทั้งสองนะครับมาทานเค้กแล้วก็แต่ว่าเค้กเหลือแค่3ก้อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็
ดูมีผู้ชมของจริงด้วยนะ
ผู้ชมจริงก็มีอันในจอนึงก็มี 1,600 แล้ว นะครับพี่น้องก็เลยพามากิน
เขาจะว่าเราไม่ตรงปกปะ
เอ้ากินอะไรหรือยังไม่ได้กินน้ำ
กินเนี่ยค่ะกินเค้ก
แล้วคุณไม่กินน้ำหวานเหรอฮะไม่น่า
ไม่ใช่คือเติ้ลน่ะชอบกินกาแฟแต่ว่าถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวไม่ได้นอน
กินไปแล้ว
อ๋
ค่ะ
กินไปแล้ว
ใช่ถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวดีดเกิน
อ คุณทนายวันนี้เราอยู่กับทนาย
ทนายฟางค่ะ
ทนายลิตเติ้ลค่ะ
ลิตเติ้ลแปลว่า
ตอนเกิดมาตัวเล็กค่ะไม่น่าโตเลย
อ๋อ อ๋อนั่นคือภาษาไทยคือเล็กก็คือเล็ก
ใช่คือตอน
ตัวเล็กจิ๋ว
ใช่ไหมฮะ
เกิดมาตัวเล็ก
พอโต
ก็เลยเป็นลิต
ตัวเล็กคือแม่
มา
เติ้ล
มองว่าตัวเล็กใช่
พอโตมา
พอโตมาก็คือแม่ก็เลยให้กินเยอะๆไงก็เลยเป็นแบบนี้
อ๋อ
ต้องมานั่งคุมน้ำตาลทุกวันนี้ค่ะชิมได้แค่2 คำแค่นั้นโควต้าหมด
เลขออกยางงวดนี่ว่าสั่นห้อยจักเร็วมันบ่หูดิ แชร์ให้แล้วค่ะสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับก็ พามากินตามที่เราอยากให้ชิมเค้กลอดช่องแต่ว่ามัน bye bye แล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทนายสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทนายคนนี้
ถ้าไม่เพื่อนก็แน่ถึงมีทนายผู้หญิงกับผู้หญิงอย่างเดียวเพราะว่าเราเป็นพลังหญิงเพื่อนหญิง
ขอบคุณของ
พลังหญิงเพื่อนหญิงจะกอบกู้โลก
พลังหญิงพลังหญิง
เพื่อเอกลักษณ์เพื่อนหญิงพลังหญิง
อืม
<laughs> เพื่อนหญิงพลังหญิงพี่น้อง
วันนี้ไปตลาดมาเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ขอกำลังใจหน่อยเร็วขอกำลังใจให้กับทนายหน่อยเร็ว
ขอหัวใจ ขอหัวใจให้หน่อยค่ะ
ปากเปียกมากวันนี้
ถามจนคอแห้งแล้ว
ทานจนคอแห้งแล้ว2 นาทีเกือบ 4,000 หมายถึงอ๋อ พี่น้องอยากสัมผัสอย่างทนายบอ ทนายงามป่ะพี่น้อง
มันต้องสวยแหละดูไฟสิ
4,500 ท่านผู้ความจริงนะถ้าคุณโกหกคุณจะตกนรกนะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับกรุงเทพงานคายอ้อเป็นจังไรน้องมือนี่สันมือนี่สบายดีพี่น้องมือนี่มวน อากาศก็ดีเนาะบรรยากาศดีฝนก็จะตกนิดๆหน่อยๆปรอยๆคอยเพิ่งดูไลฟ์สด
สนุกสนาน
EP 50ย้อนหลังกลับมาตอนไลฟ์สดวันนี้จริงๆแล้วผมตื่นเช้ามากแล้วก็ไปไลฟ์สดกับแม่ดอกรักแล้วก็วิ่งมาหาคุณฟางนะครับซึ่งคุณฟางก็โทรตาม
กลัวไม่มา
อย่าลืมลงไลฟ์สดนะ
กลัวไม่มาน้องทำไมคุณบิ๊กยังไลฟ์สดอยู่เนี่ยรีบโทรตามเลย เดี๋ยวจะมาไม่ทันนะ
หัวใจสีชมพูมุตะวถามนะพยาติ
ไม่รู้ส่งกำลังใจให้เยอะเลย
ทนายสวยบอบบี้ก็หล่อ ก็เขาคัดหน้าตาความรู้ไว้ที่หลัง ข้อกฎหมายเอาไว้ที่หลังแล้วกันเอาหน้าตาไว้ก่อนแม่พี่น้องจริงๆเรากับประมาณนี้ละก็จึงบอกว่าเอาความสวยเขาสู่ความรู้ไว้ที่หลัง
อืม อืม
เห็นไหมนะความสวยมาก่อน
คู่ต่อสู้เราเป็นใครนะ เป็นผู้ชายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความสวยเข้าสู้ก่อน
เอาความสวยเขาสู้
ส่วนความรู้
สวัสดีข่าวพี่ เอาก็เหมือนย่าโมที่กับกู้เมืองโคราชท่านก็เป็นผู้หญิงนะ
อื ม อ่ะใช่ไหม
ท่านก็ยังเอาเมืองโคราชกลับมาได้
อืม เพื่อนหญิงพลังหญิงว่าอย่างนั้น
เป็นไงบ้างครับเค้กแซ่บบ้าง
อร่อยอร่อยค่ะ
อันนี้สั่งเมนูอะไร
ขอชิมสักคำค่ะ
ชิมหน่อยไม่อ้วนหรอกนิด
น้ำตาลตกน้ำตาลตก
ชิมหน่อยไม่ว่าหรอก
นิดนึง
เออ
ตอนเย็นไปฟิตเนสด่วน
สุดท้ายคือก้อนหนึ่งทั้งคำ
อันได้ชิมแล้วใช่ไหม
อร่อย อืม
อร่อยจริง
ตั้งใจกิน
ส่งกำลังใจให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทนายทั้งสองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทนายฟังกับทนายลิตเติ้ลนะครับ
จัง
เขาส่งสองนิ้วมาให้เราด้วย
ส่งสองนิ้ว คอยจะใจหน่อยพี่น้องไม่ต้องหัวใจก็หัวใจ
เขารักเราเนาะ
สวัสดีพี่เจนเกาหลีด้วยนะครับ พี่น้องมาพี่นะครับเปลี่ยนแป๊บนึงกับสีนี้แล้วล่ะ เอ้า <laughs> เดี๋ยวเคเดี๋ยวหาเนี่ยก็ได้ เบบี เบบีชัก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 ทีมงานทนายมีแต่คนสวยๆอันนี้ไม่หมดนะ นี่ไม่หมดนะที่เก็บไว้ในสต็อกอีกก็ยังไม่เปิดเผย อีดีพี่น้องคอยจ้างแล้วเนี่ยเพิ่นสวยอะไรพี่น้องอีดีบริจาคอย่างอื่นดอกบริเหตุบ่เป็นยังบริจาคเพิ่นสวยก็เอาแล้ว
เอาตามที่ เขาพูดกันนั่นแหละเนาะ
ใช่
มันก็เห็นประจักษ์อยู่แล้วอ่ะ
แมน
นั่น
หยบใครบ้างวันนี้ฝั่งนี้นะครับหนุ่มๆป๊าด ไม่เห็นอย่างนี่
เป่า
มาเป็นบริการบอสครับ
มาเป่าคาก่อแน่แท้
นั่นไม่ได้ออกศาล
เขาอยู่มากิน
ไปสามันก็บ่อื่นเขาไปติเพิ่นไปเขาไปให้ตีบรรดาทางข้างนอกเตะ
เนี่ย
บ่ถึงมือบ่ถึงมือ
พาน้องเบนไปศาลแต่ว่าน้องเบนไปนั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิแหม งงมาก
บ่ได้ขึ้นแค่เทียมนะยังไม่ขึ้น
เอาน้องบาสมายังไงนี่ น้องบาสก็มาเหรอไม่ทำการทำงานเหรอน้องบาสน่ะ
น้องบาสโดนเหมาแล้วครับ
โอ้ใครเหมาบอสบิ๊กเหมาเหรอ
บอสบิ๊กเหมา
บอสบิ๊กเหมาอีกแล้ววันนี้ทำไงดี สงสัยไม่มีการงานทำในเหมาแต่เด็กน้อยมา นี่ไงชวน <laughs> เชิญชวนปีอันลิเตอร์เบ็ดเที่ยวฟินขับได้เป็นอย่าง
อย่าเลยเป็นไปจริง ขอตัวท็อปนะคะ
อุ้ยคุณเห็นตัวใหม่ล่าสุดสินค้าใหม่ล่าสุดเข้าสต็อกก็เห็นไหม
รายงานทนายลิเตอร์บอสแล้วว่า
อันถามเลยว่าเป็นอย่างขึ้นนั่นกลับจากของอันไต้หวันแต่คือโพดเธอคากับรูปนั่นนะ
กลับแล้วครับ Welcome Thailand
พระหน้าตานะนัตตี้หน้าตาเหมือนบาสมากเลยอะ บาสโดนเหมาแล้วผู้ยอมแสดงเหมาทุกวัน ลูกค้าพื้นมาต้องเหมาเราไม่ต้องใครมาเพื่อนเนี่ยพี่น้องเบิร์ดลานเอา องครักษ์คือหลายแท้ องครักษ์มีแต่คนเป็นตาย่าน มืดตื้อๆมาก
ครับพี่บอส
จอง CF
อันนี้ใช่ไหม
CF CF เลย CF
เค้กหน้านี่หรอจะกินเค้กหน้านี่หรอ
ใช่ CF เค้กหน้านี้ค่ะ
เค้กอันนี้เขาดูแลดีนะเค้กเนียน มาฟ้องแฟน เค้กก้อนใหญ่มากเนาะ
เค้กสักลาย
เป็นทะเบียน
มีน่ากิน นี่คือ
อันนี้น่ากินมาก
ถ้าคุณถ้า
คุณบิ๊กจะให้อันนี้กลับบ้านไหมคะ
กินไหมล่ะฮะอันนั้นก็จะไม่คงไม่กินแล้วว่าเขากำลังควบคุม
คุมน้ำตาลอยู่
แต่อันนี้
น้ำตาลอยู่
คุมอาหารอยู่
มัน นิดเดียวกินได้
นิดเดียวอันนี้ไม่นับแคลค่ะ
อันนี้คือจิกไปแล้วนะ
อันนี้โปรตีน
คุณบิ๊กจะ
เอาไป
สูตรไหน
ให้ไหมไม่รู้แต่ทุกคน
ฝากหน่อยเอาไปฝากไอ้
น่ารัก
ผู้เฒ่ายิ่งเงี้ยแน่ไปฝากผู้เฒ่ายิ่งเงี้ยแน่ อันนี้คือบอกเลยว่ากินกับส้มตำก็อร่อย
ใช่ นี่คือคุณบิ๊กยังไม่ให้แต่ว่าถ้าเห็นตรงนี้แล้วแฟนคลับก็ต้องช่วยทนายว่าอันนี้
ไม่ถ้าพูดขนาดนี้ก็ต้องให้แล้วแหละจะได้มีพลังในการทำงาน
ก็ของกันไปเลยคนละอัน
ของหมดนี่ค่ะของหมดนี่
<laughs> เอาไปเลยเอาพุทธอ่านเลย เอาไปแล้วต้องกินด้วยนะฮะไม่ใช่ไปวางไว้ในบ้าน ไปกินก๋วยเตี๋ยว
จะเอาไปกินไหมเนี่ย
เออน่ากินมากจริง
เฝ้ารอมานาน
ที่เบียนรอกระมู
ทุกคนเป็นพยานนะคะว่าอันนี้คุณบิ๊กเอาให้แล้ว
ให้แล้วครับ
ทนายความไม่ได้มีเจตนาลักทรัพย์แต่อย่างใด
ให้ฟรีแบบ
ก็บอกแล้วไงเอาความสวยเขาแรกเห็นบอแต่แคบหมูกับปุ่นเรานี่
คุณบิ๊กบอกคุ้มไหมเนาะ เสียไปเยอะแล้วนะ ทั้งเค้กทั้ง
น่ารัก เอาแบบถ้าใครอยากปรึกษาทนายเรื่องอะไรบ้างแบบใครเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างสมมติว่านอกจากเรื่องมินแลนด์อย่างเงี้ย
เค้ก ได้
แบบ
ปรึกษาได้เลยค่ะ
ทุกเรื่องไหมเรื่องอะไรยังไงบ้างนะแนะนำหน่อยแบบบางคนเจอปัญหาแล้วก็สามารถติดต่อได้เนาะ
ทุกเรื่องเลย ใช่ค่ะเจอปัญหา
191 เหรอฮะโทรไป191เหรอ
ไปที่บ้านฟ้าแล้วก็อาริยาทนายความได้เลยนะคะ
เฟซอาริยาทนายความเลยเนาะเฟซบุ๊กเนาะ
ใช่อันนี้พูดได้ใช่ไหมอ๋อโอเค
พูดได้อันนี้เราไลน์ในส่วนในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอาริยาทนายความได้เลยนะคะ
โอ้แต่ความสวยกินขาดแล้วพี่น้องไม่ต้องคิดอย่างหลายดอกมูเจ้า
เดี๋ยวเรามีความรู้อยู่เรามีความรู้
เอาบอก จักหล่ะเนาะให้เขามาเอาความสวยเขาแหลกเนาะ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเอาความสวยอย่างเดียวก็เอาความสวยก็ได้ อันนี้หยิบแล้วนะ
ย่าหู หยิบแล้วเอาไปคนละอันเด้อ พี่ลิตเติ้ลด้วยนะฮะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากกินเลย
อยากกิน
อยากกิน
โอ้
เห็น
โอ
น่า
แล้วอยาก
เคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันแค่นี้นะครับมาทักทายสบายดีเฉยๆเนาะวันนี้ก็ ราบรื่นดีสนุกสนานดีตื่นเต้นจังวะสัน
วันนี้ใช่ ราบรื่นดีค่ะเดี๋ยวเราได้มาเจอกันอีกแน่นอนเราเจอกันหลายรอบแล้วเนาะ
ราบรื่นดี ราบรื่นมากเพราะว่าหน้าศาลแบบว่า ฝนตกก็เลยลื่นลงมาเลยนะฮะ ให้แบบไม่มีเงื่อนไข
โอ้น่ารัก
ทนายพี่เติ้ล สวยเวอร์คุณนิกเนมบอก
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อน้องเนม
เอาจริงเหรอรู้จักกันเหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่
ทนายพี่เติ้ลสวยเวอร์คุณนิกเนม โอเคนะคะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเร็ว น้องนัทเบอร์ 00น้องบาสเบอร์99สาธุ
ไปแบบครับ กางเกงเบอร์
น้องเก้งเบอร์
69
13เบอร์13เบอร์ดีของฝรั่ง